สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมเหรียญ เกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ ของ หลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ชม ใกล้ๆนะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อกินรีจันทิโยนะครับผมรุ่นมาตุภูมินะครับ สร้างเมื่อ วันที่ 12 สิงหา 2519 นะครับ ออกวัดกันตศิลาวาสจังหวัดนครพนมนะครับ จะให้ดูนะครับ เหรียญนี้ก็สภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ทำไมถึงชื่อรุ่นมาตุภูมินะครับ พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ ในขณะนั้นน่าจะเป็นผบ.ทบ.นะครับ ได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นแล้วก็ นำ ไปให้หลวงพ่อกินรีนะครับปลุกเสกนะครับ เพื่อเอาไปแจกทหารตำรวจ ที่ ชายแดนนะครับ ที่ทำงานอยู่ชายแดนนะครับ ก็หลวงพ่อกินรีก็ได้นำ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไปให้หลวงพ่อชาสุภัทโทนะครับวัดหนองป่าพงซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของท่านนะครับปลุกเสกอีกทีนะครับ แล้วก็ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ แล้วก็ศิษย์ สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ อีกหลายรูปนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็พศลึกนะครับ ปีพศ2519ก็ดูเดี๋ยวจะให้ดู จุดตำหนิ นี่ครับดูที่ หูเหรียญนะครับหูเหรียญจะมีรอย ตรงนี้มีทุกเหรียญนะครับ ให้ดูเหรียญนี้ ให้ดูเหรียญนี้เหรียญที่น่าเก็บนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่น่าเก็บ ผิวเหรียญก็ แบบนี้นะครับ ผิวก็ประหลอดเลย น่าเก็บครับเหรียญรุ่นนี้ ครับ เกจิสำคัญสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับปลุกเสกหลายรูปเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ